จะให้ดูเจ้านี้มาเก็บพอดีไงก็เลยมาดูว่าตอนนี้อีชั้นมีอีหยังบ้าง อย่าไปสนใจนะว่าไม่ได้เช็ดอะไร อันนี้ก็คือ back to basic เพราะว่าตอนที่มาสวีเดนใหม่ๆ อันนี้มันถูกดี แล้วก็ทำให้ความชุ่มชื้นมาก แล้วก็แบบเพื่อนบอกว่าหน้าใส เพราะมี pH 5 ไง หน้าก็เลยใส แล้วก็ช่วยความชุ่มชื้น ดีถูกและดี ราคาเหมือนไม่เกิน 70-80 โครนเองมั้งใช้ตอนกลางคืนอะได้ เพราะว่าช่วงนี้นะเป็นสิวก็ใช้อันนี้แหละ แล้วก็ใช้ลาโรชเพราะว่าเป็นสิวเนาะ ตอนที่ยังไม่เป็นสิวอะที่เปลี่ยนมาใช้ครีมถูกๆก็จะใช้อิโตดี้ใช่ปะวะโฮนิก้าโฮนิก้าที่ใช้เพราะว่าจำเป็นต้องใช้ให้หมด ใช้ทั้งทาแขนด้วย <laughs> แล้วก็ทาหน้าก่อนลงครีมตัวอื่น คือแบบต้องใช้ให้หมดอะเสียดายไม่อยากจะทิ้ง แล้วค่อยลงครีม อันนี้ก็ back to basic เพราะตังก็ประหยัดตังค์ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้นีเวีย SPF 30 เพราะว่าขี้เกียจทาครีมกันแดดใช่ปะเวลาไปทำงาน รีบๆอย่างเงี้ย ก็โอเคไปเลย แล้วก็มันเป็นสำหรับคนแก่ด้วยไม่ให้มีรอยตีนกา <laughs> มันถูกดี อันนี้ก็ไม่รู้เท่าไหร่จำไม่ได้ ถูกถูกอะแล้วพอเป็นสิวช่วงนี้ปุ๊บ มีดเมเกอร์ก็หมด ก็เลยต้องหาอะไรก็ได้ที่แทนเมดเมเกอร์ ก็เลยใช้อันนี้ มันก็เยอะดีเพราะว่ามันหนัก 12 กรัม ก็ใช้แต้มตรงที่เป็นรอยแผล แผลเป็นรอยดำจากสิว แล้วมันใช้ลิปสติกมันไม่สะใจ วัสลีนทาปากที่ถูกที่สุดก็คือวัสลีนแล้วแบบเนี้ย กว่าจะใช้หมดก็น่าจะครึ่งปีเป็นต้นไปอะ น่าจะ6 เดือนเพราะว่าใช้ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเนาะ มันชุ่มชื้นมาก ไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็น้ำหอมที่ไม่เคยใช้เลย กุชชี่ใช่ไหมเนี่ย เออใช่กุชชี่แต่ไม่เคยใช้เลย นานๆที่ใช้ดูสิเนี่ย ตั้งกี่ปีเลยไม่หมด แล้วก็ลูกกิ้งนะ พยายามจะใช้ลูกกิ้งให้หมด เสียดายไม่อยากทิ้ง เป็นคนไม่ค่อยใช้ลูกกิ้ง น้ำหอมนี่คือแบบไม่ใช้เลยปีละครั้งสองครั้งสามครั้ง ใช้แค่ลูกแบบเวลาอาบน้ำก็ใช้ลูกกิ้งใช่ป่ะแต่แบบเออนะ แล้วก็ว่าจะพยายามใช้ลูกกิ้งให้หมดจะได้มาใช้สเปรย์แทน แต่มันก็ใช้ผสมกันวันไหนที่แบบอยากหอมหน่อยๆก็ใช้สเปรย์ แล้วก็อะไรล่ะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ <laughs> เลย รอตัวนั้นให้หมดก่อนแล้วค่อยมาใช้ตัวนี้ เพราะว่า SPF 15 เดี๋ยวก็หน้าร้อนแล้วก็คงต้องใช้กันแดด กันแดดอันนี้ SPF 50 ต้องใช้กันแดด ใช้หน้าร้อนอ่ะกันแดด SPF 50 แบบเพราะว่าหน้าหนาวสวีเดนคิดว่า SPF 30 ก็คงพอแล้ว แล้วก็อันนี้คืออะไรวะ เวลาเช็ดเครื่องโทนเนอร์เช็ดเครื่องสำอางเนาะ ก็ไม่ค่อยใช้เพราะไม่ค่อยแต่งหน้า แล้วก็ลดยี่ห้อใช้ลองมาใช้ยี่ห้อ L 300นี่มันถูกดี ก็เช็ดออกเกลี้ยงดีนะ ไม่มีอะไรเนาะ แล้วก็อันนี้เนี่ย โอ้ยเซรั่มก็ยังไม่ได้เปิดใช้เลย โอ้ยพุง อันนี้ก็จาก เว็บไซต์นึง อันนี้วิตามินซีเซรั่มว่าจะ ให้สิวหายก่อนเราจะใช้ ไม่รู้จะได้ใช้เมื่อไหร่ ไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวจะเอาไอ้พวกนี้มาวาง โอ้ย วางตรงไหน ไอ้พวกที่ใช้บ่อยๆตอนนี้เป็นสิวก็เอาอันนี้ลงมาก่อนเนาะ เอาวางไว้อย่างนี้แล้วกัน ไม่ค่อยได้ใช้เพราะเป็นสิว เป็นสิวก็จะไม่ใช้อยู่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้สิวแบบ ระคายเคืองอักเสบไปใหญ่ เอาอันนี้ขึ้นมาแทนแล้วกัน eye cream แล้วก็ night cream แล้วก็ day cream โอเค มีแค่นี้แหละ ไปแหละ แล้วล้างหน้าใช้อะไรรู้ไหม ล้างหน้าก็ใช้ อย่าไปมองว่ามันสกปรก มันไม่ได้สกปรกนะ แต่ มันเป็นคราบ ใช้อันนี้ใช้สบู่อะไรวะ ส้มๆของอะไร เจ๊บุ๋มอะ แล้วก็อันนี้ก็ มาร์กหน้าบ้าง ตอนนี้เหลือแค่สัปดาห์ละครั้ง บางสัปดาห์ก็ไม่ได้มาร์ก อันนี้ของเพื่อนเนี่ยเอามาทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวเวลาได้ไปเที่ยวหานางจะเอาไปคืนนาง นางเอามาทิ้งเอาไว้ ไม่ได้ใช้นะ เก็บ อันนี้ก็ช่วงเป็นสิวก็ไม่ได้ใช้เลยนะ ลองใช้ไปครั้งหนึ่ง แม่งโคตรอยากจะกรี๊ดลั่นบ้านเลย คราวที่แล้วอ่ะปิ้นใช่ป่ะ ปิ้นแบบเบลแมนเขาเรียกว่า คล้ายๆบทกลอนอะ บทกลอนของ ผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อ คาร์ไมเคิลเบลแมน คล้ายๆนักกวีนักประพันธ์ตั้งแต่สมัยปีคศ1700อย่างเงี้ย ก็มีหลายบทเลย แต่ส่วนใหญ่เขาจะเขียนเกี่ยวกับพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ ไบเบิล แล้วก็คือเป็นภาษาที่แบบภาษาสวีดิชที่แบบโห กี่ร้อยร้อยปีมาแล้วเนี่ย 300-400 ปีแล้วใช่ไหม 300 ปี คือแบบ อ่านแล้วแบบไม่เข้าใจ ยากที่จะเข้าใจอ่ะ เราบอกนะ อ่านหลายรอบ 3-4 รอบ 5 รอบก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ แต่แบบ ก็ได้ ทิปส์จากพี่คนไทย แล้วก็จากคนสวีเดนมาบอกว่าคำตอบมีประมาณนี้นะ แต่เราก็ดูคำตอบ ดูว่าใช้คำตอบมาดูว่า อ๋อ บทกวีเขาพูดประมาณนี้นะ แล้วมันก็ผ่านไปประมาณ2สัปดาห์เนาะ พอ ก็เขียนเขาเขียนว่าเนี่ยส่งวันสุดท้ายวันที่17 เดือนเมษายนนะ April ก็คิดว่าโอ้เดี๋ยวค่อยส่งก็ได้ เพราะว่าก็แค่ทำเดี๋ยวทำ PowerPoint แล้วก็สอบพูดใช่ไหม แล้วก็คงมีสอบพูดเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ข้อมูลเกี่ยวกับที่เราเรียนมาในคลาสนี้ แต่แบบโห พอคิดไปคิดมาว่าเดี๋ยววันนี้เปิดคอมจะลอง ตอบคำถามบทกวีที่แบบอ่านจบไปแล้วเมื่อ2สัปดาห์ ดูว่าจะผ่านไหม ก็กดตอบไปแล้วก็มาดูว่าเอ้ยผ่านเปล่าอะไรเงี้ย ก็มีข้อหนึ่งที่แบบข้อ2ข้อที่แบบไม่แน่ใจแต่ก็ผ่านเนาะ เพราะว่าได้ 75-80% มันก็ผ่านใช่ไหม แล้วพอ ตอบเสร็จปุ๊บ มันเขียนว่ามีการบ้าน คือแบบต้องสอบบทกวีผ่านปุ๊บ ตอบคำถามผ่านสอบผ่านปุ๊บ แล้วคุณจะเข้าไปทำงานส่งได้ พอมาดูงาน อ้าวเฮ้ย อุทานหนักมาก เพราะว่า มีงาน แล้วนี้ก็ปริ้นออกมาไง ปริ้นคำถามออกมา ดีนะงานนี้มันไม่หนักมาก เพราะว่า มันก็เขียนบอกว่าอันแรกอะให้พูด3นาที แต่ก่อนพูดก็คือคุณต้องเขียนร่างใช่ปะล่ะว่าเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับ Swedish History เกี่ยวกับภาษา Swedish History อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันที่สองก็คือคุณต้องอ่านก่อนอะแล้วอันที่สองนี่คือแบบคุณต้องเปรียบเทียบระหว่างภาษาไทยกับภาษา Swedish พวก grammatic หรือว่า สำเนียงหรือว่าเมโลดี้อะไรต่างๆอะไรเงี้ย คือคุณก็ต้องอ่านก่อนอยู่ดี <laughs> ก่อนจะเขียนแล้วโคตรเกลียดเลยเวลาให้เขียน 300-400 คำเงี้ย แล้วเวลาหัวสมอง ไม่มีอะไรอ่ะ โอ้ตายแล้วแบบ โอ้เสียดายแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายเนาะ เพราะว่า เสาร์อาทิตย์อ่ะเอาพักร้อนออกใช่ปะจันทร์อังคารก็หยุด แล้ววันนี้วันอังคารมัวแต่ไปตะและตะแต่ในเมือง2วันอะ แล้วแบบชิลๆมากไม่ได้ทำอะไร แล้วก็แค่อ่านหนังสือ ดีนะเนี่ยใช้หนังสือที่แบบ แต่ก็ 3-4 บทสุดท้ายอ่ะยังอ่านเสร็จแล้วใช่ปะแต่ 3-4 บทสุดท้ายอ่ะยังเขียนสรุปไม่เสร็จไงก็เลยเขียนสรุป เสียเวลาเนี่ยแหละ เพราะว่าที่จริงอ่ะเล่มนี้เคยอ่านไปแล้วตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้ว แล้วที่จริงอ่ะดูหนังก็รู้เรื่องแล้ว หรือว่าฟังเอาก็ได้ละ แต่เราเป็นคนชอบแม่งทำอะไรยุ่งยาก อ่านไปด้วยฟังไปด้วยแล้วเขียนย่อไปด้วยอ่ะ เพราะว่าเราแบบอยากให้ได้เพราะว่าเป็นคนหัวสมองไม่ดีเนาะต้องแบบขยันกว่าคนอื่น 2-3 เท่า ว่าไปแล้วเดี๋ยวไปหาอ่านก่อนเพราะว่าแค่อ่าน คือแบบเป็นคนที่แบบชอบอ่านแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปพักแบบนานๆแล้วจะพยายามทำให้เสร็จก่อนวันเสาร์เพราะว่าเสาร์อาทิตย์หน้าก็จะได้ลองทำ PowerPoint แบบ repeat ก่อนสอบโอ้ อันนี้ล้างหน้าเสร็จแล้วมาดูหน้าที่ กล้องหน้าด้วยนะ โฟกัสปะเนี่ย ก็จะมีรอยนี่นะรอยกระแล้วก็รอยสิว อันนี้รอยสิวแล้วก็สิวที่ ประจำเดือนนี้ บุกสุดๆเลย เนี่ยบุกหนักมากแล้วก็เอานิ้วเขี่ยก็กลายเป็น รอยแผลเป็น ไว้หน้าแห้งแล้วอะ ไม่อยากหน้าแห้งไวจังมาทาครีม เพราะว่า หน้าแห้งไวไม่ดีเดี๋ยวครีมเซรั่มไม่ลง ก็มาใช้ eye cream ก่อนละกัน จะได้มาดูความ ใช้หยดเดียวพอละ จะได้มาดูความวิวัฒนาการ <laughs> ว่า ถ้าใช้หมดไปเดือนหนึ่งจะเป็นไงมั่ง วันนี้วันที่ พี่เขียนดอกตุ้มมีดอกพี่ใหญ่30 เดือน 3วันนี้วันที่30 เดือน 3นอนดึกนะช่วงนี้เพราะว่าหยุดงานไป4 วัน แล้วก็ทำกะเย็นวันหนึ่งเป็น5 วัน ก็นอนดึกเพราะว่า เล่นเน็ต แล้วก็ใช้ ตอนแรก eye cream ก็คือคาเฟอีนใช่ปะคาเฟอีนเนาะ แล้วก็ใช้อันนี้ใช้ Mandelic A 40% แล้วก็บวก HA ด้วย เอ้ยไหล ไม่ดูน้ำมันจังเลย นี่จะลงทั่วหน้าเลยเพราะว่า เขาบอกว่าลดรอยดำดูซิว่าสิวจะบุกไหมมันอ่ะ อันนี้มันจังเลย โอ้ยกลัวสิวบุกจัง กลัวสิวเห่อยิ่งกว่าเดิม พาเซลผิวรอยตื้น แล้วก็มาลงวิตามินอีเพื่อความชัวร์ ก็อย่างที่เห็นจะแต้มรอยดำ จากสิวที่มันแห้งแล้วอะ สิวไหนที่ยังไม่แห้งก็ไม่แต้มเห็นไหม ใต้คางเนี่ยเต็มเลยโอ้ ตัวนี้ก็ดีนะถูกกว่า บาซิเดิมอะไรพวกนั้นอะโคตรเยอะเลยแล้วก็ดีพอๆกันเลย เพราะมันเสพไปถึงเสื่อง ราคาถูกกว่ากันแบบ 4-5 เท่าเลยนะเพราะว่าไอ้พวกนั้นอะมัน เรียกว่าอะไร โห200ร้อยกว่าร้อยปลายๆอ่ะแต่บาซิเดิมแม้ที่เคยใช้อ่ะที่เป็นครีมสำหรับสิวขนาดก็พอๆกัน20กรัมแล้วอันนี้แค่แบบ50ตอนนี้ก็เลยมาใช้ตัวนี้ เดี๋ยวไปฟัง เกี่ยวกับการประมูลต่อประมูลว่าการกักตัวก่อนดีกว่า